สวัสดีครับผมครูกิจจาวันนี้จะมาแนะนำและสาธิตการเปลี่ยน เซอร์กิตเบรกเกอร์ในกรณีที่ มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานไปแล้วเนี่ยเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัดวงจร ของระบบออกนะครับก่อนอื่นเราทำการตรวจเช็คกระแสของมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ขณะที่มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ทำงานปกตินะครับโดยการใช้ clamp on meter ตรวจเช็คกระแสนะครับเราคล้องไปนะครับและเราทำการ on breaker นะครับ เมื่อ on breaker ไปแล้วเนี่ยสังเกตดูว่ามีกระแสอยู่ประมาณ 1.1 หรือ 1.2 แอมป์นะครับเป็นกระแสของมอเตอร์คอยล์เย็นนะครับตอนนี้เราทำการตรวจเช็คกระแสอยู่นะครับแต่เนื่องจากว่า มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ยังไม่ทำงานกระแสก็จะ มีน้อยอยู่ตอนนี้มอเตอร์คอมเพรสเซอร์เนี่ยทำงาน แล้วนะครับอยู่ที่กระแสประมาณ 9.2 อยู่นะครับพิกัดของกระแสเนี่ยมอเตอร์คอมเพรสเซอร์ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 11 แอมป์นะครับหรือว่า 11.5 โดยประมาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อเดินเครื่องไปแล้วเนี่ยประมาณนะครับกระแสตามพิกัดทางบริษัทกำหนดมาให้เนี่ยลองดูว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัดหรือไม่หรือมีการผิดปกติกระแสเกินมากเกินไปเนี่ยเราจะได้วิเคราะห์ดูว่าเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ ตอนนี้เราได้เดินเครื่องไปแล้วนะครับแต่กระแสยังอยู่ประมาณ 11.3 11.4 นะครับเซอร์กิตเบรกเกอร์ก็ยังทำงานปกติอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเมื่อคอมเพรสเซอร์ทำงานไปช่วงระยะหนึ่งเนี่ยเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัดระบบหรือไม่นะครับ ตอนนี้กระแสปกติ 11.6 11.7 ตอนนี้ตัดระบบไปแล้ว นะครับเราก็สรุปได้ว่ามอเตอร์คอมเพรสเซอร์ตัวนี้ไม่ได้กินกระแสผิดปกตินะครับแต่เนื่องจากว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์เนี่ยทำงานนะครับผิดปกติอาจจะเป็นเพราะว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ตัวนี้ เสื่อมสภาพไปนะครับเราทำการเปลี่ยนนะครับ เซอร์กิตเบรกเกอร์ ตัวเดิมเนี่ยออกมานะครับโดยนะครับเราไปหาซื้อในท้องตลาดมาเปลี่ยนได้นะครับราคาไม่แพงมากนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้ช่างเข้ามาตรวจเช็คเนี่ยเราก็จะเสียค่าแรงนะครับแล้วก็ค่าอุปกรณ์ ก็จะใช้ค่าใช้จ่ายสูงพอสมควรนะครับตรงนี้ให้เราทำการเปลี่ยนได้เลยนะครับเพราะว่าเซอร์กิตเบรกเกอร์ ทำงานผิดปกตินะครับส่วน ระบบเครื่องปรับอากาศ ยังเป็นปกติอยู่นะครับลองเปลี่ยน นะครับเราทำการเปลี่ยน เซอร์กิตเบรกเกอร์ใหม่นะครับแล้วก็ทำการเดินเครื่องอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจเช็คดูว่า เมื่อเราเปลี่ยนเซอร์กิตเบรกเกอร์เสร็จแล้วเนี่ย แอร์ทำงานได้ปกติหรือไม่นะครับตอนนี้เราทำการเปลี่ยนนะครับเอาตัวใหม่มาเปลี่ยน ตรงนี้เวลาเปลี่ยนเนี่ยอย่าลืมนะครับต้อง off เบรกเกอร์ตัวใหญ่ซะก่อนนะครับตอนนี้เราเริ่มต่อ สายไปยัง มอเตอร์คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ เวลาเราทำงานกับระบบไฟฟ้าเนี่ยจะต้องใช้เครื่องมือนะครับ เราใช้คีมนะครับที่ด้ามที่เป็นฉนวนนะครับ เมื่อต่อด้านล่างเสร็จแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต่อ สายที่มาจากเซอร์กิตเบรกเกอร์ ตัว main นะครับเข้าสู่เซอร์กิตเบรกเกอร์ย่อย นะครับ ต้องอย่าลืมนะครับตรงนี้ต้องทำงานอย่างระมัดระวังนะครับถึงแม้ว่าไม่มีไฟก็จริงนะครับเมื่อเราต่อ สายไปยังเซอร์กิตเบรกเกอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการ ทดสอบโดยการ on เบรกเกอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ รอประมาณ 2-3 นาที ว่าคอมเพรสเซอร์ทำงานปกติหรือไม่นะครับตอนนี้เราได้ทำการทดสอบไปแล้ว เซอร์กิตเบรกเกอร์ทำงานปกติวันนี้ได้เสร็จสิ้นการสาธิต และเปลี่ยนเซอร์กิตเบรกเกอร์เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ